ก็เป็นการดีนะครับว่าคนที่เคยที่โกงก็กลับใจได้เหมือนกัน นี่เป็นบทเรียนที่เราควรจะคิดว่าไม่ใช่คนหนึ่งผิดไปทุกเรื่อง ก็ยังมีสิ่งที่ถูกบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ
C G N T V.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าร่วมรายการรับพระพรจากพระคำของพระเจ้าในวันนี้ พระคำวันนี้ปรากฏอย่างหนังสือปฐมกาลบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ หนึ่งถึงเก้า กับผมอาจารย์สมนึกมนตรีเลิศรัศมี จะรับใช้ท่านทั้งหลายในเวลานี้
ปฐมกาลบทที่ยี่สิบแปด ข้อหนึ่งถึงเก้า
แล้วอิสอัคก็เรียกยาโคบมาอวยพรให้และกำชับเขาว่าอย่าแต่งงานกับหญิงคานาอันแต่ลุกขึ้นไปปัดดานอารัมไปยังบ้านเบทูเอลบิดาของแม่เจ้าที่นั่นเจ้าจงแต่งงานกับบุตรหญิงคนหนึ่งของลาบันพี่ชายของแม่เจ้าขอพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงอวยพรเจ้าและโปรดให้เจ้ามีลูกดกทวียิ่งขึ้นจนได้เป็นมวลชนชาติทั้งหลายขอพระองค์ประทานพรของอับราฮัมแก่เจ้าและแก่เชื้อสายของเจ้าด้วยเพื่อเจ้าจะได้ดินแดนซึ่งเจ้าอาศัยอยู่นี้เป็นกรรมสิทธิ์ซึ่งพระเจ้าประทานแก่อับราฮัมอิสอัคก็ส่งยาโคบไปยาโคบก็ไปปัดดานอารัมไปหาลาบันบุตรชายของเบทูเอลคนอารัมพี่ชายของเรเบคามารดาของยาโคบและเอซาวฝ่ายเอซาวเห็นว่าอิสอัคอวยพรยาโคบและส่งเขาไปยังปัดดานอารัมเพื่อหาภรรยาจากที่นั่นและเมื่ออิสอัคอวยพรเขานั้นท่านกำชับเขาว่าเจ้าอย่าแต่งงานกับหญิงคานาอันยาโคบเชื่อฟังบิดามารดาและไปยังปัดดานอารัมเมื่อเอซาวเห็นว่าหญิงคานาอันไม่เป็นที่พอใจอิสอัคบิดาของเขาจึงไปหาอิชมาเอลและรับมหาลัตบุตรหญิงของอิชมาเอลบุตรชายของอับราฮัมน้องสาวของเนบาโยธมาเป็นภรรยานอกเหนือภรรยาซึ่งเขามีอยู่แล้ว
บางทีเรานึกว่าคนหนึ่งที่ไม่ดีมันจะไม่ดีไปเสียหมด ในที่นี้ได้พูดถึงยาโคบกลับคืนมานะครับว่าเมื่อยาโคบอยู่กับครอบครัวไม่ได้คุณพ่อก็ย้ำบอกว่าเอาละให้ออกจากที่นี้ไปแต่อย่าแต่งงานกับหญิงคนคานาอันนะให้ไปแต่งงานกับสายเลือดที่มีชาติพันธุ์เดียวกันยาโคบก็เลยเดินทางไปหาลาบันซึ่งเป็นญาติแล้วในที่สุดก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีเรื่องราวต่อกันหลังจากนี้ต่อไปยาโคบได้เดินทางออกไปในพระคัมภีร์บอกว่ายาโคบเชื่อฟังบิดามารดา เราจะสังเกตนะครับว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเรามองคนเราอย่าไปมองบอกว่าคนหนึ่งไม่ดีมันจะไม่ดีไปทุกเรื่องคนหนึ่งถ้าดีจะดีไปซะทุกเรื่องพระคัมภีร์ให้เราเห็นความดีและความไม่ดีความสมบูรณ์และความบกพร่องด้วยอันนี้ก็คือความเป็นธรรมชาติของคน ในเมื่อเราเรียนเรื่องธรรมชาติเหล่านี้เราก็จะมาเรียนต่อนะฮะมีบทเรียนที่เราเรียนในวันนี้ก็คือว่าคำอวยพรมาจากพ่อดังนั้นต้องเชื่อฟังพ่อยาโคบได้พิสูจน์ว่าเขาอยากจะรับพระพรผ่านพระพรของคุณพ่อในที่สุดเขาก็ทำตามคำสั่งของคุณพ่อ ท่านทั้งหลายที่เป็นบุตรของพระเจ้าเราบอกว่าเราอยากจะได้พรของพระเจ้าเราก็มีหน้าที่ใช่ไหมที่เราจะฟังเสียงพระเจ้าและทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำ ในเมื่อคุณพ่อคืออิสอัคบอกให้ยาโคบให้เดินทางไปหาลาบันท่านก็เดินทางไปหาลาบันท่านก็ฟังสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่บอก เด็กๆทุกคนนะครับหรือพวกเราที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตามการให้เกียรติเคารพนับถือบิดามารดาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เป็นไปได้ไหมเราบอกว่าเราเป็นคนที่เชื่อพระเจ้าแต่มาถึงคุณพ่อคุณแม่ เรามองหน้าแล้วเราก็ไม่พอใจเราก็เป็นปฏิปักษ์เราเห็นความต่างวัยเราไม่ชอบยอมรับทัศนคติของคุณพ่อคุณแม่ที่แนะนำสั่งสอนเราแต่ผมขอเน้นจากพระคำตรงนี้นะครับว่ายาโคบเชื่อฟังบิดามารดาผมไฮไลท์พระคำตรงนี้เลยก็ทำให้รู้ว่าในที่สุดพรที่เขาได้รับจากคุณพ่อก็ตามมา มีสิ่งที่น่าคิด แล้วเรื่องนี้ผมบอกน้องคนหนึ่งซึ่งเขาทำงานในที่หนึ่งแล้วเขาอยู่ในที่ทำงานนั้นไม่ได้ผมก็บอกน้องคนนั้นน้องคนนั้นเขาก็จะอพยพนะฮะจะย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งผมบอกน้องคนนั้นผมบอกว่าคนเราเนี่ยมันเป็นเหมือนเฟืองนะครับ ถ้าเราเป็นเฟืองที่อยู่ในที่หนึ่งแล้วมันไม่ขับเคลื่อนเท่าที่ควร แล้วมันเดินแล้วมันไม่เข้าล็อกแล้วมันฝืดหรือมันไปไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่หมายความว่าเฟืองตัวนี้จะไปอยู่ที่อื่นแล้วไปไม่ได้ ผมก็บอกน้องคนนั้นเป็นการให้กำลังใจบอกว่าถ้าตรงนี้ไม่ work เดี๋ยวเราไปลองอีกที่หนึ่งแต่สำคัญว่าให้เราทำให้เฟืองของเรานั้นมันต้อง work มันต้องมีประสิทธิภาพมันต้องใช้การได้ดังนั้นเราทำงานตรงนี้ไม่ได้เรารอไว้ไปทำงานอีกที่หนึ่งเราอาจจะเป็นคนงานที่ดีและใช้การได้ก็ได้ผมเห็นสิ่งเหล่านี้เยอะแล้ว บทเรียนของยาโคบในที่นี้เราเห็นในตอนที่แล้วที่ท่านใช้กลอุบายแย่งชิงพระพรซึ่งไม่ควรเป็นของท่านและท่านก็ได้ไปเพราะฉะนั้นในที่นี้ท่านกำลังดำเนินอยู่ในพระพรที่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องทำให้มันถูกต้องแล้วในที่สุดหลังจากนั้นเราก็ได้เรียนบทเรียนหลายอย่างเกี่ยวกับท่านยาโคบว่ามัน work ยังไงแต่สิ่งที่ work ในยาโคบก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีอุปสรรคของชีวิตเขายังจะมีอุปสรรคเดี๋ยวเราเรียนตอนต่อๆไปเราจะพบอุปสรรคมากมาย แต่เรื่องเวลานี้ก็คือว่าถ้าเราอยากจะได้พรให้เรายอมรับสิ่งที่คุณพ่อกำชับ ถ้าเราอยากจะเป็นคริสเตียนที่เต็มไปด้วยความสุขและความเจริญเราก็ฟังพระคำของพระเจ้าและฟังเสียงของพระบิดาพระเจ้าของเราประการต่อมาก็คือว่า เมื่อเราอยากจะได้ในสิ่งที่ปรารถนา เราก็ดำเนินไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นไปเพื่อที่จะได้สมตามปรารถนาพระคัมภีร์ในที่นี้บอกว่าในที่สุดยาโคบก็เดินทางไปปัดดานอารามไปหาลาบัน ในที่นี้เป็นการเคลื่อนไหวไปในที่ที่ถูกต้องไปพบคนที่ถูกต้องเพื่อในที่สุดก็จะได้ทำให้คำกำชับของบิดาเป็นพรโดยสมบูรณ์แบบการอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมการเคลื่อนไหวไปในที่ที่เหมาะสมให้สาระสำคัญที่เหมาะสม พวกเราทั้งหลายที่เป็นนักเดินทางเพื่อประกอบกิจหรือพันธกิจเราคงจะเรียนรู้อย่างนี้ว่าถ้าต้องไปเราต้องไป ถ้าไม่ต้องไปก็ไม่ต้องไป สองปีที่ผ่านมาเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้การเดินทางชะงักและไม่ต้องไปแต่เวลานี้ผมมีเหตุที่กำลังจะต้องไปและผมแน่ใจว่าตั้งแต่นี้อาจจะมีเหตุที่จะต้องเดินทางมากขึ้นเพื่อปฏิบัติพันธกิจของพระเจ้า ถ้าต้องไปเราต้องไป พี่น้องทั้งหลายถ้าท่านเป็นกลไกหรือเป็นเฟืองที่อยู่ในที่หนึ่งแล้วมันไม่ work ก็อย่ารู้สึกท้อแท้ใจดูถูกตัวเองหรือไม่พอใจกับฟัดกับเฟียและคิดว่าที่หนึ่งไม่ work มันจะไม่ work อีกต่อไป เพราะไปอีกที่หนึ่งอาจจะ work ก็ได้ ผมมีน้องหลายคนเพื่อนร่วมทีมหลายคนที่อยู่ในคริสตจักรของเราพันธกิจของเราแล้วมันไม่ work แต่ปรากฏว่าเขาเคลื่อนแล้วเขาไปอยู่อีกที่หนึ่ง location หนึ่งพันธกิจอีกแห่งหนึ่งแล้วเขา work แล้วผมจะไปโกรธเกลียดเขาว่าทำไมอยู่กับเราไม่ work ทำไมไปอยู่อีกที่หนึ่ง work ผมจะไปอิจฉาผู้นำณที่นั้นบอกว่าเอ๊ะทำไมพี่น้องสมาชิกที่มาโบสถ์ผมไม่กระตือรือร้นเลยแต่เวลานี้ไปโบสถ์อาจารย์กระตือรือร้นเหลือเกินผมจะไปโกรธเกลียดอาจารย์ เสียวิบาลอีกโบสถ์หนึ่งไหมก็ไม่ใช่ เพราะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้โอกาสกับทุกคน เวลานี้มาถึงท่านละถ้าเกิดบางสิ่งบางอย่างไม่ work ในชีวิตของท่าน ถ้าเกิดบางทีท่านมีความรู้สึกว่าเอาตัวไม่ค่อยรอด อย่าเพิ่งเหมารวมนะครับว่าการที่ไม่รอดณเวลาหนึ่งหรือยังไม่ work ณเวลาหนึ่งจะไม่มีโอกาสฟื้นตัวและได้รับพระพรในหลังจากนั้นได้พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระพรพระเจ้าจะอวยพรท่านครับขอบทเรียนในวันนี้เป็นบทเรียนสำหรับท่านทั้งหลายให้เรารวมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าบทเรียนของยาโคบสอนเราทั้งหลายว่าเรื่องหนึ่งไม่ work อีกเรื่องหนึ่งอาจจะ work เพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการประทานโอกาสพระเจ้าประทานพระวจนะเพื่อข้าพงทั้งหลายจะเรียนสิ่งที่น่าสนใจในพระคำแล้วหลังจากนั้นเอาไปใช้ได้ ขอพรของพระเจ้าอยู่กับทุกคนที่มีส่วนร่วมรับพระพรจากพระคำในวันนี้ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ครับท่านทั้งหลายเมื่อได้รับพระพรให้กดไลค์และกดแชร์กดติดตามและท่านสามารถที่จะพบกับสื่อของ cgntv ผ่าน Facebook YouTube เชื่อไหมครับว่าถ้าทุกวันเราขยันที่จะรับพรผ่านการใช้เวลากับพระคำของพระเจ้าเราจะมีกำลังแข็งแรงเกินกว่าที่เราเข้าใจเราจะมีชัยชนะในทุกด้านขอพระเจ้าอวยพรครับ